สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Bellys Healthy Bellys เพื่อนสุขภาพค่ะ รายการที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆทุกวันนะคะโดยบอสรุ่งเบลลีสรุ่งอรุณมงคลเดชค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง4วิธีในการจัดการกับความเครียดค่ะนะคะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะต้องคุยในเรื่องของความเครียดให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่าจริงๆสุขภาพของเราจะมี2เรื่องก็คือสุขภาพทางกายแล้วก็สุขภาพทางจิตค่ะโดยปกติคนหนึ่งคนถ้าหากสุขภาพทางกายดีแต่ว่ามีภาวะเครียดทำงานหนักซึมเศร้านะคะไม่ปล่อยวางก็เท่ากับว่าเราก็จะเสียไปทั้งหมดเลยนะคะจิตสำคัญนะคะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวดังนั้นถ้าจิตใจดีร่างกายก็จะดีตามไปด้วยแต่ถ้าร่างกายดีแต่จิตใจไม่ดีมันก็จะแย่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาใส่ใจในเรื่องการดูแลร่างกายของเรานะคะแล้วความเครียดของเราเนี่ยเกิดจากภาวะที่ เกิดความเรียกว่าคับข้องใจความไม่สบายใจต่างๆนะคะเราจะรู้จากอะไรในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้จากการเจาะเลือดค่ะโดยที่มีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าฮอร์โมนแห่งความเครียดที่เรียกว่าคอร์ติซอลนะคะซึ่งโดยปกติเนี่ยต่อมหมวกไตเป็นผู้ที่สร้างมาแต่อยากบอกว่าคอร์ติซอลเนี่ยจริงๆแล้วเป็นฮอร์โมนที่ช่วยเรามากกว่าค่ะคือเขาจะช่วยทำให้เราเกิดความกระตือรือร้นในตอนกลางวันเกิดความตื่นตัวนะคะเวลามีภัยมาหรือการเอาตัวรอดให้เกิดขึ้นกับมนุษย์อันนี้เรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยเรากลายเป็นว่าพอเรามีความเครียดมากฮอร์โมนตัวนี้ก็จะถูกหลั่งออกมามากนะคะแต่ตรงกันข้ามค่ะมันจะมีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขซึ่งสามารถตรวจสอบได้นะคะเราเรียกว่า DHEA ค่ะเป็นฮอร์โมนที่ถูกผลิตออกมาเป็นฮอร์โมนตรงกันข้ามกับคอร์ติซอลเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็สามารถดูเช็คจากการเจาะเลือดตรวจได้ค่ะว่าเรามีฮอร์โมนตัวใดมากกว่ากันนะคะดังนั้นนะคะฮอร์โมนเครียดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราไม่มีความสุขค่ะการที่พอคนเราไม่มีความสุขเนี่ยบางทีเราก็จะกินเยอะใช่ไหมคะรวมทั้งบางคนก็จะหาทางออกด้วยการดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะคะแล้วก็รับประทานอาหารไม่ดีทานอาหารขยะแล้วก็มันจะส่งผลอะไรทราบไหมคะมันจะทำให้เรานอนไม่หลับค่ะ พอนอนไม่หลับฮอร์โมนแห่งความอิ่มเลปตินเนี่ยนะคะมันก็จะหลั่งน้อยพอหลั่งน้อยเราก็จะหิวบ่อยค่ะหิวมากๆเราก็จะกินเข้าไปเราก็จะอ้วนพออ้วนแล้วก็เป็นโรค NCD นะคะโรคที่เกิดจากพฤติกรรมก็จะส่งผลร้ายตามมาหลายๆอย่างดังนั้นวันนี้เรามารู้วิธี4วิธีในการ ขจัดความเครียดกันค่ะนะคะวิธีแรกก็คือในเรื่องการกินค่ะเพื่อนๆนะคะ การกินต้องกินให้ดีค่ะเพื่อนๆกินอย่างไรที่เรียกว่ากินให้ดีก็คือกินอาหารให้ครบ5หมู่นั่นเองนะคะแล้วก็พยายามนะคะเรียกว่ากินอาหารเนี่ยให้ไม่มากกินน้อยกินช้าๆนะคะแล้วก็ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายเหมาะสมนะคะแล้วผักผลไม้ก็ควรได้รับในแต่ละมื้อด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าเรากินดีเป็นลำดับแรกเนี่ยการกินจะมีผลต่อเรามากถึง 70% ดังนั้นถ้าเราสามารถควบคุมการกินได้เนี่ยอย่างอื่นๆเนี่ยก็จะดีตามมานะคะการอันที่2ก็คือการนอนค่ะที่จริงๆแล้วการนอนเนี่ยสำคัญเป็นอันดับหนึ่งมากกว่าการกินนะคะอยากบอกนะคะเพราะว่าถ้าเรานอนไม่ดีเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการกินดังนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยต้องเอาการนอนขึ้นไปก่อนนะคะ การนอนเนี่ยเราพบว่าพอวัยอย่างพวกเรานะคะวัยทองวัยผู้สูงอายุเนี่ยจะมีปัญหาการนอนแน่ๆแหละค่ะดังนั้นเนี่ยนะคะถ้าเราส่งเสริมด้วยการกินดีเนี่ยเราก็จะนอนดีได้ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเราดูแลการนอนมันก็จะส่งผลต่อการกินด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นนะคะการนอนที่ดีเนี่ยเราก็ควรที่จะดูแลตัวเองนะคะไม่ว่าจะจัดสิ่งแวดล้อมนะคะ เรียกว่าจัดสภาพร่างกายให้เหมาะสมนะคะดูแลตัวเองทางด้านต่างๆนะคะให้สามารถที่จะพักผ่อนนอนหลับได้อย่างเพียงพอเนี่ยก็จะส่งผลทำให้เกิดข้อ2การกินตามมาที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วสำหรับวิธีที่3ในการที่จะขจัดความเครียดนะคะก็คือการออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆการออกกำลังกายเนี่ยมันจะช่วยหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขเกิดขึ้นกับเรานะคะทันทีที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราก็จะได้รับความสุขตามมาเลยเป็นลำดับแรกนะคะคราวนี้วิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมเนี่ยจริงๆเราต้องออกกำลังกายประมาณ30 นาทีต่อวันนะคะต่อครั้งเนี่ยเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยได้มีการใช้พลังงานได้เหมาะสมค่ะแล้วก็ ควรออกกำลังกายประมาณ5ครั้งต่อสัปดาห์นะคะแล้วนอกจากนี้นะนอกจากการออกกำลังกายเนี่ยเราก็ควรที่จะฝึกหายใจให้ถูกวิธีด้วยค่ะเพื่อนๆเพราะการฝึกหายใจเนี่ยมันจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่จะช่วยทำให้เราลดความเครียดลงเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราอาจจะมีวิธีในการหายใจต่างๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะข้อต่อไปวิธีการต่อไปข้อที่4ก็คือการจัดการความเครียดในเรื่องต่างๆด้วยสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักค่ะด้วยงานอดิเรกของเรานะคะอย่างเช่นใครอาจจะชอบการถักไหมพรมนะคะการต่อจิ๊กซอว์นะคะการสวดมนต์การนั่งสมาธิการเดินจงกรมการฝึกโยคะการไทเก๊กการจี้กงเนี่ยพวกนี้ค่ะก็จะเป็นวิธีการขจัดความเครียดได้ด้วยอีกวิธีหนึ่งค่ะที่เราสามารถเลือกได้บางคนก็อาจจะชอบวาดรูปนะคะก็ช่วยได้หรือเล่นดนตรีนะคะก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นก็หาในสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารู้สึกว่าผ่อนคลายค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ส่วนต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยเราสิ่งสำคัญมากๆก็คือเราต้องฝึกในเรื่องของการปล่อยวางค่ะนะคะอันนี้เป็นหลักพุทธศาสนานะคะถ้าเพื่อนๆสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยนะคะทั้ง4วิธีเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราขจัดความเครียดลงค่ะนะคะอันนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะฝากเพื่อนๆกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆค่ะนะคะสำหรับวันนี้รายการ Bellys Healthy Bellys เพื่อนสุขภาพก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ